คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้แหมเลขสวยจริงๆ แปด เดือน แปด นะครับ ก็ เข้าใจว่าบรรดา แอปช้อปปิ้งทั้งหลายนะครับ ก็คงจะมีการจัดแคมเปญพิเศษในวันที่ แปด เดือน แปด แบบนี้ ยังไงก็ซื้ออะไรอย่างมีสตินะครับ ซื้อในสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องนำมาใช้นะครับ และอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากกันตรงนี้ก็คืออย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้ โควิดก็ยังคงระบาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะติดแล้วไม่เป็นอะไร แต่ไม่ติดก็คงจะดีกว่าเนาะนะฮะอ่ะวันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องของแจ็คสันหวังนะครับ แหมดังจริงๆ ตอนนี้กระแสของเฮียก็ดังมากนะครับ กับเรื่อง แจ็คสันหวังกับกระแสที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้กันนะครับ นาทีนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อของแจ็คสันหวัง หรือที่พี่ไทยหรือคนไทยเราเรียกกันว่าพี่แจ็คของคนไทยนะครับ แจ็คสันหวังเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง ก็ อด เซเว่น ที่กำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงอย่างล้นหลามบนโลกโซเชียล หลังจากที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อร่วมแสดงโชว์พิเศษในศึกฟุตบอล The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ รวมถึงการไปออกรายการและให้สัมภาษณ์เอาใจแฟนคลับชาวไทยผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ นะครับ Woody Talk เอฟ เอ็ม หรือแม้กระทั่งรายการโทรทัศน์อย่างร้องข้ามกำแพงนะฮะ The Voice All Star ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ เรียกว่าสร้างความประทับใจให้แฟนคลับนะครับ แล้วก็บรรดาแม่ยกได้อย่างมากมายนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุด พี่แจ็คของเราหวังได้ไปร่วมงานปาร์ตี้ Cash Day เอ่อ อะไรเนี่ย Cartier นะฮะ ในฐานะของ brand ambassador ระดับโลกของ Cartier อีกด้วยนะครับ ตรงนี้บริษัท Wisesight ประเทศไทยจำกัดก็ รวบรวม ข้อมูลต่างๆผ่านเครื่องมือที่เราเรียกกันว่า Social Eye Social Eye ก็คือเครื่องมือที่มันไปเก็บข้อมูลว่าในโลกโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องอะไรเป็นกระแสบ้าง แล้วก็มาสรุปนะฮะ ซึ่ง Social Eye ของ Wisesight เนี่ยเขาเขาเก็บระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงถึง สอง สิงหาคมเนี่ยพบว่า ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ มีปริมาณการพูดถึงแจ็คสันหวังทั้งสิ้น สี่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ข้อความในขณะที่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเปิดตัวของแบรนด์ Ambassador Nescafe Gold Crema มีการพูดถึงเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสี่ ข้อความ คิดเป็นการพูดถึงเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบ เท่า และเมื่อนับรวมการพูดถึงแจ็คสันหวังในระยะเวลาที่เก็บข้อมูลพบว่ามีทั้งสิ้นนะครับ สิบสี่ ล้าน ฟังดีๆนะครับ สิบสี่ ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด engagement จาก หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบเจ็ด account โดยช่องทางที่มีการพูดถึงมากที่สุดนะครับ ก็คือ Twitter คิดเป็น แปดสิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของช่องทางทั้งหมดนะครับ จากการพูดถึงทั้งหมดเนี่ย Wisesight เขาก็สรุปมา ห้า ประเด็นบนบนโลกโซเชียลที่ว่าอะไรที่มันฮอตฮอตตรงนี้นะฮะ เรียงตามลำดับต่างต่อไปนี้เลย คือ หนึ่ง งานเปิดตัว Nescafe Gold Crema นะครับ ในฐานะแบรนด์ Ambassador เนี่ย มีทั้งหมด สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง engagement เป็นกระแสที่พูดถึงอย่างล้นหลามสำหรับงาน Nescafe Gold Crema ที่เปิดตัวแจ็คสันหวังในฐานะของแบรนด์ Ambassador โดยกระแส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกพูดถึงคงเป็นภาพความประทับใจในวันงานที่จู่ๆฝนเทลงมาอย่างหนักนะครับ แต่แจ็คสันหวังก็ดำเนินกิจกรรมบนเวทีต่อจนจบ โดยปฏิเสธร่มกันฝนจากเจ้าหน้าที่และยอมเปียกไปพร้อมๆกับผู้ที่มาร่วมงาน ซึ่งตรงนี้โอ้โห สร้างความประทับใจให้กับบรรดาอากาเซ่นะ อากาเซ่ก็คือแฟนคลับของแจ็คสันหวังมากๆนะครับ สอง รายการ The Wall The Wall Song ร้องข้ามกำแพงนะฮะ อันนี้มีการพูดถึงทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนสองพันสามร้อยสิบสอง engagement นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นการฉลองเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อย ของรายการได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการสร้างเซอร์ไพรส์จากแจ็คสันหวังที่เรียกได้ว่าเมื่อเปิดหลังกำแพงออกมาทำเอาเหล่าซุปสตาร์ในรายการถึงกับช็อกและอึ้งกันไปทั่วหน้านะครับ และยังมีกระแสต่อเนื่องถึงความประทับใจโดยเฉพาะเต้ยพงศกรนะฮะพระเอกหนุ่มที่ดีใจจนเก็บอาการร้องไห้ไม่อยู่ส่งผลให้ร้องข้ามกำแพงขึ้นติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งตลอดการออนแอร์รายการนะครับ สาม การให้สัมภาษณ์ในรายการ Woody เอฟ เอ็ม นะฮะ มี Engage ทั้งหมด สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบสอง Engagement นะครับ ซึ่งในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับทำให้ทุกคนได้รู้จักและหลงรักเขาในมุมมองอื่นๆมากขึ้นนะครับ โดยแจ็คสันหวังเนี่ยได้ฝึกพูดภาษาไทยกับประโยคสุดฮิตก็คือผมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับแหมใจละลายกันไปตามๆกันเลยนะครับ มาที่ สี่ ครับ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ มี Engagement อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า Engagement เรียกได้ว่าเป็นงานที่ทำเอาเหล่าแฟนใจฟู และถือเป็นอีเวนต์แรกของการมาเยือนในเมืองไทยของแจ็คสันหวังที่ได้ร่วมโชว์พิธีการเปิดการแข่งขันในรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพัน ยี่สิบสอง กับมิลลิแรปเปอร์สาวชาวไทยที่เรียกเสียงกรี๊ดได้ลั่นสนามนะครับ จนทำให้เกิดแฮชแท็กแจ็คสันหวัง X The Match ขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน Twitter นะครับ มาที่อันดับ ห้า นะครับ การร่วมงาน Cash Day Cartier นะครับ มีการพูดถึง Engagement ทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบแปด Engagement นะครับ เป็นการกลับมาประเทศไทยครั้งล่าสุดของแจ็คสันหวังสำหรับการเปิดตัว brand Ambassador ระดับโลกของ Cartier นะครับ อันนี้เปิดที่ สถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ายังคงเป็นกระแสที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก โดยภายในงานนะครับยังมีเหล่าซุปตาแนวหน้าของไทยอาทิคิมเบอรี่บิลกินพีพีนะครับมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับ โดยงานนี้แจ็คสันหวังยังคงมาพร้อมกับความน่ารักและรอยยิ้มที่สดใสทำเอาเหล่าอากาเซ่ใจบางกันไปตามๆกันนะครับ นอกจาก ห้า ประเด็นที่พูดถึงตรงนี้นะครับ ยังมีประเด็นอื่นๆที่ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สุดโปรดอย่างทุเรียนนะครับ เมนูข้าวผัดอเมริกัน และซุปข้าวโพดจากฟู้ดแลนด์ที่หลายๆคนตามไปลองชิมจนกลายเป็นเมนูประจำร้านและขายดีภายในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เต็มอิ่มกันไปกับเบรกแรกนะครับกับเรื่องของแจ็คสันหวังที่มาเมืองไทยและกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะวัดผลความดังความฮิตของเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านตัวโซเชียลตรงนี้ได้ซึ่งปัจจุบันเขาก็จะมี service ที่เป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่า Social Eye มาคอยจับข้อมูลเหล่านี้นะครับอ่ะมาที่ข่าวในช่วงต่อไปกันดีกว่าครับพร้อมไหมกับ Windows สิบสอง อาจมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับต้องยอมรับกันว่าก่อนหน้านี้ Microsoft เนี่ยมีการปล่อยเปิดตัวระบบ โอ เอส ใหม่ที่เวลาไม่ค่อยแน่ชัดมากนักบางรุ่นก็ทิ้งช่วงห่างแค่ สาม ปี แต่บางรุ่นเนี่ยก็ทิ้งระยะเวลาเกือบ สิบ ปี แต่หลังจากนี้นะครับอาจจะเร็วขึ้นด้วยการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆทำให้ Windows สิบสอง เนี่ยอาจจะมาในช่วง สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นได้นะครับพี่มิ้งก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังคงใช้ Windows สิบ และ สิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันด้วยคอมสองเครื่อง ซึ่งจะทำให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ส่วนตัวยอมรับนะครับว่า Windows สิบ หรือ Windows สิบ เนี่ยยังถือเป็น Windows ที่ดีที่สุดเท่าที่ Microsoft เคยสร้างมา ส่วน Windows สิบเอ็ด นะครับยังพบบั๊กบางอย่างกับโปรแกรมที่ใช้งานเป็นประจำอยู่ แต่ด้วยความที่ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ราย รายเดือนรวมกันถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านเครื่องเนี่ยจากสถิติเมื่อต้นปีทำให้ก่อนหน้านี้ Microsoft ดูเหมือนจะตัดสินใจชะลอการอัปเดตต่างๆเพื่อให้ความสำคัญกับความเสถียรของระบบและการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่ขณะนี้นะครับมีรายงานว่าบริษัทกำลังเคลื่อนไปสู่วงจรการพัฒนา Windows ใหม่ หนึ่ง ในนั้นคือการผลักดันการอัปเดตคุณลักษณะต่างๆที่มากถึง สี่ ครั้งต่อปีและ Client Windows เวอร์ชันหลักใหม่จะเปลี่ยนไปออกทุกๆ สาม ปีนั่นเองนะครับ และหลังจากการเปิดตัว เอ่อ ยี่สิบสอง เอช ทู ที่เกิดขึ้นสำหรับ Windows สิบเอ็ด ซึ่งเป็นชื่อรหัสนะฮะ Sun Valley ทู เนี่ย Microsoft กำลังจะปรับเปลี่ยนวงจรนะฮะการพัฒนา Windows เพิ่มเติมโดยเพิ่มความถี่ของการอัปเดตฟีเจอร์ในอนาคตและกำลังเปลี่ยนเป็นรอบของการเผยแพร่ Windows รุ่นใหม่มาเป็น สาม ปี อันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ Windows สิบสอง เนี่ยอาจจะเผยโฉมให้เราได้ใช้กันในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นไปได้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการหลักเวอร์ชันถัดไปของ Microsoft เนี่ยแทบจะไม่มีข้อมูลใดๆให้เห็นหรือเผยแพร่ออกมา แต่ก็มีชื่อเรียกหลุดออกมาว่าเป็น Next Valley นะฮะและขณะนี้นะครับระบบกำลังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนวิศวกรรมขั้นตอนต่อไปว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไง แล้วก็คงจะมีการทำแผน พี อาร์ ออกมา ซึ่งเร็วๆนี้นะครับก็คงจะได้มีการเปิดตัวเบต้าให้ผู้คนได้ลองใช้ก่อนที่จะมีการขายจริงๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็อีกประมาณ สอง ปีข้างหน้า อันนี้เป็นการคาดการณ์ล้วนๆนะครับของแหล่งข่าวก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสุดท้ายแล้วจะมา สอง ปีจริงหรือไม่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Microsoft นะครับ Microsoft พร้อมลุยเทคโนโลยีเชื้อเพลิง เอ่อ เชื้อเพลิงนะครับ คาดไฮโดรเจนพลังงานอนาคตนะครับ เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนอาจจะเป็นความหวังพลังงานอนาคตของศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center ได้มากขึ้นในยุคที่น้ำมันมันแพงแพงแบบนี้นะครับ Microsoft เขาก็เดินหน้าทดลองใช้เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงป้อนพลังงานไฟฟ้าให้ Data Center ในช่วงสถานการณ์ไม่ปกติอย่างเช่นพวกไฟฟ้าดับจนทำให้บริการที่เกี่ยวข้องอาจจะเกิดการหยุดชะงักแทนการใช้พลังงานจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อาศัยเชื้อเพลิงดีเซลเป็นหลักนะครับ Microsoft ได้ทดลองใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และให้คำมั่นว่าจะลดคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยศูนย์ข้อมูลของ Microsoft นะครับเขายืนยันว่านี่คือก้าวสำคัญของอนาคตของ Data Center ที่พลังงานมีส่วนสำคัญนะครับ ในขณะที่ความต้องการใช้งาน Cloud Server เพิ่มมากขึ้น ซึ่งภายในศูนย์วิจัยเนี่ยได้ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองที่ใช้พลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงซึ่งถูกออกแบบมาให้อยู่ภายใต้ตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้ายาว สี่สิบ ฟุต สอง ตู้ที่ผลิตไฟฟ้าได้มากถึง สาม เมกะวัตต์ซึ่งเพียงพอสำหรับ การทดแทนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลหนึ่งเครื่องหรือให้พลังงานไฟฟ้าสำหรับบ้านพักมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย หลัง โอ้โห เยอะกันทีเดียวนะครับ ซึ่งภายใน Data Center นะครับ แน่นอนว่าจะเต็มไปด้วยเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์หลายหมื่นเครื่อง และอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานพร้อมกัน ได้ แล้วก็ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ คือพูดง่ายๆว่าทำมันกันทุกวันเลย ซึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คงต้องรวมถึงการรักษาอุณหภูมิให้คงที่อยู่เสมอ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิมันร้อนขึ้นมาปุ๊บ เพราะส่วนใหญ่ Data Center เนี่ยมันต้องมีการรันข้อมูลเนี่ย คอมพิวเตอร์มันก็จะร้อน เซิร์ฟเวอร์จะร้อนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้เครื่องแฮงก์เครื่องหยุดชะงักได้นะครับ การวิจัยนะครับนี้มีเป้าหมายเพื่อให้วิศวกรจะได้เรียนรู้วิธีทำงานและปรับใช้เทคโนโลยีใหม่ รวมถึงการพัฒนาโปรโตคอลความปลอดภัยของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเพิ่มเติมนะครับ โดย Microsoft มองว่าเซลล์เชื้อเพลิงเป็นหนึ่งในพลังงานทดแทนที่มาแรงท่ามกลางพลังงานทดแทนที่ได้รับความนิยมอย่างกังหันลมหรือว่าโซลาร์เซลล์หรือพลังงานไฟฟ้านะครับ อีกทั้งมีความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จนะฮะก็อาจจะมีโอกาสที่อุตสาหกรรมอื่นๆทั้งอาคารพาณิชย์ไปจนถึงโรงพยาบาลที่ต้องการความเสถียรความมั่นคงของการใช้พลังงานเนี่ยอาจจะหันมาใช้พลังงานจากตัวไฮโดรเจนตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ายุคนี้เป็นยุคที่แต่ละบริษัทใหญ่ๆเนี่ย <coughs> พยายามจะมุ่งไปหาธุรกิจใหม่ๆ ตอนนี้ Microsoft ก็พยายามจะมุ่งไปหาธุรกิจที่เป็นเรื่องพลังงาน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจที่ยังครองโลกในณเวลานี้หรือตลอดกาลก็คือเป็นเรื่องพลังงาน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมัน เอ่อ มันจำเป็นต้องใช้พลังงานเนาะ ก็กลายเป็น อีกหนึ่งตัวเลือกหรือตัวเลือกหลักๆที่อนาคตคงต้องจับตามองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงต่อไปพี่มิ้งอาจจะเพิ่มข้อมูลในเรื่องของพลังงานสะอาดมาฝากกันด้วยนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ยุโรปเดินเครื่องไฮเปอร์ลูปนะครับ ปารีสสู่เบอร์ลินใน หนึ่ง ชั่วโมง ภาพความโอลหม่านที่เกิดขึ้นกับสนามบินในยุโรป ทั้งกระเป๋าสัมภาระที่ถูกทิ้ง ไฟล์บินล่าช้า และการถูกยกเลิกเครื่องบินอาจจะไม่ใช่คำตอบของการเดินทางในอนาคตอีกต่อไปนะครับ รถไฟความเร็วสูงไฮเปอร์ลูปพอดนะฮะถูกวางเป็นอนาคตของการเดินทางของยุโรปในเส้นทางปารีสสู่เบอร์ลิน โดยใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง และต่อไปบาร์เซโลนาใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ นาทีนะครับ ลืมเที่ยวบินที่แสนสาหัสและเผาพลังงานไปได้เลยนะครับ วิกฤตพลังงานและสภาพภูมิอากาศที่ยากเกินรับมือเนี่ยกดดันให้ยุโรปเดินหน้าเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมีเป้าหมายลดคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ นะครับ ซึ่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้น แม้รถไฟจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแต่เมื่อเทียบพลังงานฟอสซิลที่ใช้ในการขนส่งแล้วนะครับมีการปล่อยคาร์บอนเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเป็นไปได้มากนะครับว่าในอนาคตยุโรปเนี่ยจะหันมาขนส่งสินค้าด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงแทนเครื่องบินแม้ปัจจุบันนะครับอัตราส่วนของผู้ใช้งานรถไฟรถไฟในยุโรปเนี่ยยังมีไม่มากนักนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานของเอ่อ German Watch นะฮะระบุว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นทางเลือกในการเดินทางข้ามพรมแดนที่มีราคาแพงไม่น่าเชื่อถือและอาจจะไม่สะดวกสบายนักสำหรับหลายๆคน แต่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับความคิดนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปคณะกรรมาธิการยุโรปวางแผนที่จะเพิ่มปริมาณการใช้รถไฟความเร็วสูงเป็นสองเท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และเพิ่มเป็นสามเท่านะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับโดย Shift to Rail ได้ตั้งเป้าหมายที่จะสร้าง Single European Railway Area นะหรือที่เราเรียกว่า เอส อี อาร์ เอ จากแนวคิดที่ออกแบบมาเพื่อให้งานการเคลื่อนที่ย้ายข้ามพรมแดนด้วยความด้วยรถไฟเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นโดยใช้เงินทุนราวประมาณ หนึ่งพัน ล้านยูโรเพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมการวิจัยระบบรางให้เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะลงทุนขณะที่บริษัทอย่าง Nevomo นะฮะในโปแลนด์แล้วก็ Zero Ross ในสเปนเนี่ยก็กำลังพยายามพัฒนาระบบ Maglev นะฮะสุดไฮเทคแล้วก็ระบบ Hyperloop ที่ปรับขนาดได้ตามความต้องการแถมประหยัดพลังงานมากกว่าเครื่องบิน ห้าถึงสิบ เท่าแต่เป้าหมายต้องการจะทำความเร็วให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และที่สำคัญก็คือการไปการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์เลยนะฮะเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งระบบ Nevomo นะครับใช้เทคโนโลยีการลอยตัวของแม่เหล็กซึ่งเอ่อ ตัวนี้มันใช้ยกรถไฟออกจากรางแม่เหล็กที่อีกชุดหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนไปตามรางซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เชื่อว่าจะทำให้เหนือคู่แข่งได้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาช่วงสุดท้ายของข่าวกันบ้างนะครับ เอ่อ แอปใหม่ Outlook Lite บน Android เช็คเมลไวไม่เปลืองพื้นที่นะครับ อยู่ที่ไหนก็เช็คเมลได้ Microsoft เปิดตัว Outlook Lite ให้ชาว Android เช็คเมลได้ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ แอป แอปไอตัวแอปตัวนี้นะครับทำงานคล้ายกับ Microsoft Outlook แต่ย่อขนาดมาเป็นแอปขนาดเล็กและประสิทธิภาพมีความรวดเร็วเหมือนเดิมเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่สำหรับผู้ใช้งานได้รับความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ Outlook Lite นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันก็คือหนึ่งเข้าถึงอีเมลปฏิทินดูรายชื่อติดต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ แอปมีขนาดเล็กดาวน์โหลดประมาณเพียง ห้า เมกะไบต์ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ปรับให้ทำงานอย่างรวดเร็วบนอุปกรณ์ Android ประหยัดแบตเตอรี่และใช้ทรัพยากรน้อยลง ใช้งานได้ดีกับทุกเครือข่าย รวมถึงเครือข่าย สองจี และ สามจี ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ยังรองรับทั้ง Outlook Hotmail Live เอ็ม เอส เอ็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า และ Microsoft Exchange Online เปิดให้บริการแล้วในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา บราซิล อินเดีย เม็กซิโก เปรู ซาอุดิอาระเบีย แอฟริกาใต้ ไต้หวันไทยนะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Google Play สำหรับคนที่ใช้ iOS ก็อาจจะอดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นข่าวฮือฮาทีเดียวกับ เอ พี ไอ รั่วนะ เอ พี ไอ รั่ว เจอแอปทำล็อกอิน Twitter หลุดนะครับ กระทบคนผูกบัญชีเสี่ยงถูกแฮ็กนะครับ ตอนนี้แอปต่างๆออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วความสะดวกให้กับผู้ใช้โดยมีตัวเลือกให้ล็อกอินผ่าน Facebook Google หรือว่าบัญชี Twitter แต่ไม่นานมานี้นะครับ มีข่าวว่าบริษัทความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ได้ตรวจพบแอปมากกว่า สามพันสองร้อย แอปทำคีย์ เอ พี ไอ ของ Twitter รั่วออกไปบนสาธารณะ เปิดทางให้ผู้คุกคามคุกคามนะฮะ สามารถเข้ามาควบคุมบัญชี Twitter ของผู้ใช้ที่เชื่อมโยงกับแอปต่างๆได้แบบสะดวกขึ้นนะครับ ในการเชื่อมโยงระบบบัญชีแอปกับ Twitter นักพัฒนาแอปต่างๆ จะได้รับคีย์การตรวจสอบสิทธิพิเศษ คือโทเค็นที่อนุญาตให้แอปมือถือของพวกเขาสามารถใช้งานร่วมกับ Twitter เอ พี ไอ เมื่อผู้ใช้เชื่อมโยงบัญชี Twitter ของตนกับแอปบนสมาร์ทโฟน คีย์ดังกล่าวจะช่วยให้แอปสามารถดำเนินการในนามของผู้ใช้ได้ เช่นการเข้าสู่ระบบทาง Twitter การสร้างทวิต การส่ง ดี เอ็ม เป็นต้นนะครับ เนื่องจากการเข้าถึงคีย์ของการตรวจสอบสิทธิ์เหล่านี้นะครับ อาจทำให้ทุกคนสามารถดำเนินการในฐานะผู้ใช้ Twitter เขาจึงไม่แนะนำให้เก็บคีย์ไว้ในแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่โดยตรง ซึ่งแฮกเกอร์สามารถค้นหาได้ง่าย แต่การรั่วไหลของคีย์ เอ พี ไอ มักเป็นผลมาจากความผิดพลาดของนักพัฒนาแอปที่ฝังคีย์การตรวจสอบสิทธิ์ให้ใน Twitter เอ พี ไอ แต่ลืมที่จะลบออกเมื่อแอปเปิดให้ใช้งานนะครับ ซึ่งหวังว่าผู้หวังดีจะเข้าถึงคีย์ของ เอ พี ไอ ของผู้ใช้ต่างๆได้เนี่ยเขาแนะนำหนึ่งก็คือ หนึ่ง ทำการรีทวีตและไลค์สร้างหรือลบทวีตลบหรือเพิ่มเมนูติดตามเข้าถึงการตั้งค่าบัญชีเปลี่ยนรูปภาพที่แสดงและที่ร้ายที่สุดนะครับ อาจจะใช้บัญชีที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก แหล่งเอ่อเป็นเป็นการส่งพวกส่งเสริมข่าวปลอมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะฟังกันมาเยอะแยะเต็มไปหมดสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ พี่มิงเชื่อว่าทุกๆข่าวที่เลือกมาน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวพี่มิงจะมาอัปเดตกันนะครับ เวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิงใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม